สวัสดีครับ ผม Knight Spirit และวันนี้ผมจะกลับมา cast เกม Dark Souls 2 ใน part ที่ 11 นะครับ ใน part นี้เราจะมาผจญภัยใน Earthen Peak กันนะครับ หลังจากใน part ที่แล้วผมได้ตะลุยที่ Harvest Valley และเก็บของบางส่วนที่สำคัญไปแล้ว และผมก็กำจัดไอ้บอสแมวน้ำอ้วนไปแล้วด้วยครับ ที่ชื่อว่าอะไรนะจำไม่ได้ลืมไปละ โอเคครับเดี๋ยวใน part นี้เราจะมาตะลุยใน Earthen Peak และกำจัดบอสประจำถิ่นนะครับ แล้วก็ทำอะไรต่างๆให้มันเรียบร้อยนะครับ โอเค อุ้ย พิษ โอ้ บ้า โอเค Radiant Life Gem โอเคครับ Earthen Peak นี่ก็เป็นที่ที่อันตรายอยู่พอสมควรนะครับ ถึงจะไม่มากก็เถอะ บ้าเอ้ย เกือบไปนะครับ โอเค เกือบไปแล้ว ได้ Grave Warden Top นะครับ โอเค ถึงแม้จะไม่ค่อยได้ว่าตรงนี้ไว้ทำอะไรก็เถอะ แต่ว่าถ้าจำไม่ผิดนะ ผมต้องไปทางนี้ก่อน โอเค เตรียมตัวให้พร้อมครับ อะไร เดี๋ยวไปหนึ่ง เฮ้ย ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย โอ้ บังอาจนัก ร้อยครับ โอเค ไปกันต่อครับ ข้างบนจะเหลืออีกหนึ่งตัวนะครับ โอเคครับ ดาบมันสั้นช่วยไม่ได้นะ มานิคินบูทนะครับ โอเค แล้วก็มาถึงบอลไฟที่2ของที่นี่กันนะครับ มันก็ดูง่ายไปหน่อยนะครับ โอเค ไปครับ อ๋อ นี่ครับ ถ้าหากว่าใครไม่อยากลำบากในเวลาสู้บอสนะครับ นี่คือคำแนะนำจากผมครับ ก่อนอื่นเลยทำการเผาเจ้ากังหันลมนี่ครับ จากนั้นคุณจะสบายใจได้เวลาสู้กับบอส นี่ครับ คุยกันต่อครับ มีหลายคนที่ไม่รู้วิธี หมายถึงถ้าไม่มีทุยไม่ใช่ มีหลายคนนะครับ ที่ไม่รู้ว่าเวลาสู้กับบอสจะลำบากเวลาที่ไม่เผากังหันลมทิ้งนะครับ กังหันลม ถูกแล้ว เพราะว่ากังหันลมเนี่ยจะทำให้รู้สึกว่ามันจะเป็นตัวปั่นน้ำให้บอสนะครับทำให้บอสมีบ่อพิษใช้นะครับ ก็ทำให้พวกเราโดนพิษจนตายครับโอเค ครับ ดูไม่ค่อยยากเท่าไหร่ครับมาทางนี้ครับ ก็เรียบไปทางนี้ครับเราเจอช่างทำบันไดครับ เขาชื่ออะไรนะผมจำไม่ได้ครับเดี๋ยวจะแนะนำตัวให้เรารู้จักครับ น่าจะนะ แนะนำตัวให้รู้จักสิครับ นี่รายการทีวีนะครับไม่ใช่ครับ เขาคุยกับเราแล้วต่อรองเรื่องราคาที่เขาจะทำบันไดให้เราลงไปข้างล่างนะครับ ซึ่งข้างล่างจะมีแร่ตีบวกของไอเทมพิเศษอยู่ มันคุ้มค่าจริงๆครับที่จ่ายแค่ 2,000 โซเพื่อเอาของข้างล่างนะครับ โอเคครับ ช่างทำบันไดตำนานครับ แต่อ้วนไปหน่อยนะอีอ้วน โอเคครับ แล้วคุยกับเขาอีกทีเขาจะขายของโจรให้นะครับแล้วก็ให้เราเรียนเทสึครับ ไม่ดิถ้าอ่านได้ถูกคือเกตเจอร์ใช่แล้ว ซึ่งในร้านขายของของเขานะครับจะมีของแบบนี้ครับเป็นของของสายโจรนะครับ แล้วก็มียานิดๆหน่อยๆแล้วก็อาวุธปลา โอเคครับ ส่วนเกตเจอร์ที่เราเรียนจากเขานะครับมันก็จะเป็นลักษณะนี้ครับ เดี๋ยวรีวิวให้ดูครับมันก็จะเป็นอย่างนี้ครับ เปลี่ยนจากท่าคำนับเป็นท่ากราบตีนนะครับ โอเค นี่ครับ กราบตีนนะครับ <laughs> โอ้โหโคตรนอบน้อมถ่อมตนเลย ต้องบิดตูดด้วยนะโอเคไปครับอย่าเสียเวลาเลยครับไป นะครับเราจะลงไปดูครับ โอเคเรียบร้อย นี่ครับสิ่งที่เราจะได้ก็คือ Pharos Rockstone กับ Twinkin Tight Knight ครับ นี่ครับ กลับขึ้นข้างบนดีกว่าครับ ซึ่งช่างทำอะไรคนนี้นะครับจนตอนนี้ผมก็ยังไม่รู้ว่าเขาชื่ออะไรครับ เขาไม่ยอมบอกครับ โอเคครับ คือยังไงคงไม่บอกสินะไปดีกว่า ผมไม่อยากเสียเวลาเขาไปมากกว่านี้ครับโอเค รู้สึกว่านี้น่าจะเป็นของเอาไว้ ลด INT หรือไม่ก็ลด faith นะครับ ของ spell หรือว่า Miracle หรือ Hex หรือ Pyromancy ต่างๆนะครับ อ๋อ นี่ตรงนี้มี item ไม่เก็บครับ เกือบลืมไปเลย อ๋อคันโยกอยู่นี่ อึ๊บ นี่ดึงคันโยกหรืออะไรเดี๋ยวครับจากนั้นพื้นตรงนี้ครับ ก็จะถูกยกขึ้นไปครับ และพอดูดีๆครับ ข้างล่างก็จะมีของให้เก็บครับ จากนั้นเราก็ต้องรีบไปครับ ก่อนที่มันจะลงมาทับเราครับ อุ้ย บ้าจริง เหมือนจะหลุด โอเคครับ ไม่เป็นไรครับ กลับมาแล้ว โอเคครับ ถ้าเห็นนะครับ ว่าข้างบนนี้มันจะมี มันต้องขึ้นไปข้างบนครับ เพื่อลงมา แต่ว่าผมจะไม่ไปทางนั้น เพราะว่าผมขี้เกียจครับ ตรงนี้ เราจะได้เจอกับเพจนะครับ เพจ The My Direct นะครับ My Direct My Mandalet เพจนั่นเองครับ โอเค ถ้าหากว่าคุณอัญเชิญเขามาช่วยสู้กับลาใจแอนนะครับ เขาก็จะให้ของเราครับ เป็น Ring of Tron ซึ่งจะให้โอกาส Counter Attack อัตโนมัตินะครับ เมื่อคุณได้รับ damage โอเคครับ แล้วก็เราจะได้อาวุธของเขา นี่ Pest Spear แล้วก็โล่ Pest Shield ครับ แล้วก็เซตของเขาครับ Pest Helmet แล้วก็ Pest Armor แล้วก็ Pest Scope นะครับ แล้วก็ Pest อะไรวะเนี่ย Torture มั้ง ช่างมันครับ จากนั้นเราคุยกับเขาไปแป๊บนึงนะครับ เขาก็จะบอกว่าหลังประตูเนี่ยครับ มันมีสมบัติอยู่ครับ ผมก็เปิด มันเปิดไม่ได้ครับ ต้องเปิดจากข้างนอกครับ และแน่นอนครับ ก็ตามเคยครับ เพจก็จะทำเป็นแบบว่าให้เราเป็นหน้าที่ของเราครับ จากนั้นก็ให้เราทำครับ โอเคครับ มันสามารถกระโดดข้ามไปฝั่งนู้นได้ครับ แต่ผมจะไม่ทำครับ ถึงจะมีของก็ ผมไม่รู้หรอกว่าเป็นอะไร แต่ว่ามันลำบากที่จะไปเอา นี่ครับ คือสมบัติที่เพจว่านะครับ โอเค มา เปิด ตามเคยครับ Get Heavy Soul Arrow นะครับ เป็น spell ครับ จากนั้นเราก็มาเปิดประตูทางนี้ครับ โอเค แล้วก็คุยกับเพจครับ คราวหน้าที่เรา หลังจากคราวหน้านะครับ ที่เราไปนั่ง bonfire นะครับ เพจก็จะหายไปจากตรงนี้ครับ เราจะได้เจอเขาอีกทีก็อีกครั้งหนึ่งตอนที่สู้กับเครตันนะครับ โอเค ครับ คุยกับเขาเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ลงไปทำทางลัดนี้เลยครับ เราก็จะได้ของครับ ที่นี่ครับมีของให้เก็บมากมายครับ แต่ว่าทางมันค่อนข้างจะยุ่งยากสักนิด นี่ครับ Lightning Spear ครับ ท่าหลักของโซแลเลยครับ ปุ๊ไอ ตัวนี้มันต้องตายแล้ว ไม่รู้เจ๋งมาจากไหนอ่ะ เจ้าตายแล้ว ฮะ อ่อนหัดว่ะ แกบังคับให้ฉันต้องทำแบบนี้นะ นี่ครับ ไปครับลงไปข้างล่างกัน <laughs> เห็นไหมแม่งเหมือนจะไต่นี่ได้เลย ตรงนี้ก็จะมีของให้เก็บนะครับ ผมก็ไม่รู้หรอกว่าอะไรครับ ผมจำไม่ค่อยได้ครับ คือถ้าหากว่าเป็นรายละเอียดหลักๆนะครับ ในเกมนี้นะครับ ผมก็รู้เฉพาะช่วงแรกๆครับ แต่ว่าพอช่วงหลังๆมาผมจะไม่ค่อยรู้ครับ อู้กินยาต่อหน้าศัตรู อุ้ย อะไร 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 นะครับ เรียบร้อยครับ จากที่ดูนะครับ คุณก็จะเห็นครับว่าตรงนี้คือตรงที่ชั้นแรกที่ผมเคยเดินผ่านมาก่อนนะครับ เหตุผลที่ผมชะงักแล้วก็ไม่ไปทางนี้ แล้วก็เดินกลับไปนะครับ เพราะว่าผมรู้ดีครับ ว่าตรงนี้มันจะมีไอ้ตัวนี้ดักอยู่ จากนั้นถ้าหากว่าเราลงมาเก็บของเนี้ย ก็จะมีตัวธนูคอยยิงสนับสนุนมันอยู่นะครับ ก็ทำให้เราลำบาก เพราะฉะนั้นผมเลยขึ้นไปข้างบนก่อนนะครับ แล้วค่อยลงมา โอเคครับ ไปครับ ขึ้นบนเหมือนเดิมครับ แต่คราวนี้ผมจะขึ้นไปข้างบนอีกนะครับ ผมจะไม่วนกลับมาลงข้างล่างนะ ผมจะขึ้นไปเพื่อเตรียมหาทางสู้กับบอสเลยนะครับ โอเค ไปครับ ก็ทางขวานี่ก็จะเป็นทางลงไปตรงที่เราบอกนะครับ แต่ว่าตรงนี้จะสะดวกนิดนึง เพราะมันมีนี่แค่ตัวเดียวครับ ถ้าเราไปทางนู้นนะครับ ก็จะอย่างที่เห็นนะครับ เราก็จะเจอตีนครับ แล้วก็แต่ถ้าลงไปทางนี้รู้สึกว่า ไม่มีอะไรเก็บปะนะ รู้สึกว่าจะไม่มีนะครับ ผมจะไม่ลงไปแล้วกัน ไปดีกว่าครับ ไปครับ ตรงนี้นะครับ ถ้าว่าคนทั่วไปครับ ก็คงจะไม่เข้าใกล้นะครับ เพราะว่ามันเป็นบ่อ เป็นถ้วย อะไรว่าเป็นไหที่บรรจุพิษไว้นะครับ แต่สำหรับผมครับ ต้องทำลายไหพวกนี้ให้หมดก่อนครับ นี่ อะไรวะเนี่ย โอเค ไหมาครับ แล้วก็ปาลงมาครับ โอเค เรียบร้อย แล้วก็กดคลิกทีนึงครับ เป็นประตูทางลัดไปสู่แหวนครับ ไหนว่า อ๋อ นี่ครับ สเปล วา ควอด เฮ้ย สเปลควอดลิงครับ โอเค หลังจากเราได้สเปลควอดลิงครับ แล้วก็รู้สึกว่ามันจะช่วยให้เรารอดจากการสู้กับบอสตัวนี้ได้ดีขึ้นมาครับ เพราะบอสตัวนี้สามารถใช้เวทได้ แล้วก็รุนแรงซะด้วยสิ น่าสงสารเขานะครับ เราพอจะช่วยอะไรเขาได้บ้างเหรอ คงช่วยไม่ได้นะครับ เพราะเขาโง่ครับไปแล้ว เก็บของครับ ก็จะเห็นได้ชัดนะครับว่า มันตาดีเหลือเกินครับ ขนาดปิดหน้า แต่ก็นะครับ ยังอ่อนหัดเกินไปครับ ตรงนี้ครับทางข้างขวาครับจะมี Desert Scholar รออยู่อีกตัวนึงนะครับ แต่ว่าผมจะยังไม่ยุ่งกับมันนะครับ จะขึ้นไปเพื่อจัดการ Dark Spirit ตรงนี้ก่อนนะครับ เป็นแบบว่าเป็น Dark Spirit ที่ทุกคนต้องเจออยู่แล้วนะครับ มีความสามารถโจมตีเจาะเกราะนะครับ เพราะฉะนั้นระวังให้ดีครับ ถ้าหากว่าถือโล่กันนะครับ ก็ คงจะไม่ไหว แต่ว่าด้วยเหตุที่ Dark Spirit ตัวนี้ไม่มีโล่นะครับ ก็เราก็จะสบายครับ เพราะฉะนั้น เราก็บุกได้อย่างเต็มที่ครับ โอเค หลังจากบุกได้เต็มที่นะครับ แล้วก็มาเปิดนี่ครับ สองตรงนี้ครับ จะมีประตูทางลับนะครับ เพื่อเอาของแล้วก็เป็นบอนไฟที่3ของที่นี่นะครับ โอเค รู้สึกว่านี้จะเป็น Purify something ที่เอาไปแลกของกับรังนกนะครับ พูดถึงรังนกผมยังไม่เคยพาไปดูเลยนี่นะ มันเสียเวลา เพราะผมคงไม่ไปแวะเวียนเท่าไหร่ นะครับ โอเคครับ นี่คือบอลไฟที่3นะครับ ตั้งสักหน่อย เพื่อซ่อมของแล้วก็เตรียมขวดยาให้พร้อมนะครับ โอเค หลังจากที่ลุยกันมาสักพักนะครับ ทางตรงนี้ครับจะเป็นทางไปเอา Dark Set นะครับ แป๊บนึงนะ ใช้อะไรดีนะ ระเบิดไฟดีไหม ตามนั้นนะครับ โอเค ก็จะเห็นได้ชัดนะครับว่าข้างในมีบ่อพิษมากมายครับ โอ้โห พิษนะครับ โดนพิษไปแล้ว ทำไงดีอะเพื่อน ตรงไอ้พวกนี้ก็จะมีพิษพ่นออกมาอีกนะครับ แต่จังหวะที่เราติดพิษแล้วนะครับ เราก็ไม่ต้องกลัวว่าจะติดพิษเพิ่มจากไอ้พวกนี้ครับ เอาสิ ใส่พิษเข้ามาเลย อะไร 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 ติดพิษอยู่แล้วเว้ย ฮะ อ่อนหัดว่ะ นี่ครับ กินยาครับ เจมครับ แล้วก็เก็บของนี้ครับ ถามว่าทำไมผมถึงไม่รีบมาเปิดหีบอะครับ เพราะว่าหีบนี้นะครับ มันเป็นอันตรายครับ ฉะนั้น จงดูไว้ดีครับ ความน่ากลัวของ Dark Souls ครับ มันคือ Mimic นั่นเองครับ พูดตามตรงครับ Mimic ก็ ไม่ค่อยน่ากลัวนะครับ ถ้าหากว่าคุณรู้อยู่แล้วว่ามันคือ Mimic สิ่งที่เราได้คือถุงมือของเซต Dark นะครับ ลองใส่ให้ดูครับ ก็ดูเท่ไม่ออกนะครับ เมื่อใส่เซตนี้ครับ แต่ว่า status ไม่ดีเท่านะครับ ผมจะใช้ ถุงมือนี้นะครับ หมายถึงเรื่องทางการกายภาพนะครับ ก็จะไม่ดีเท่า เดี๋ยวก่อน โอเคพาไปดู Dark Set มาถุงมือ Dark มานะครับ แล้วก็เดี๋ยว ไปสู้กับบอสเลยนะครับ โอเคครับ เวลาก็ล่วงเลยมา15 นาทีแล้วนะครับ ก่อนอื่นครับ ก่อนที่จะลุยตรงนี้ครับ เราต้องล่อ ให้ Warden Keeper เอ้ย Grave Warden มาครับ เพื่อจัดการมันก่อนครับ เพราะว่ามันจะเป็นตัวที่มาก่อกวนเรา อุ้ย ไอ้นี่สิก่อกวนของจริง กินยาเหรอ เรียบร้อยครับ อะไรกูต้องหนาวะ นั่น อะไรวะ จะโผล่มาทำไม เสือกทำไมครับ จริงๆ ไม่เข้าใจเลย มันไม่ใช่เรื่องของพวกมึงเลยครับ โอเค กินยาสักหน่อยครับ ต้องเสียยาถึง2ขวดนะครับ เพื่อให้เลือดเต็ม โอเคครับ ก่อนที่เราจะลงไปครับ ใช้วิธีหลอยแบบชาวบ้านเหมือนเดิมครับ ไม่ติดนะครับไม่เป็นไร แล้วก็รีบฆ่ามันเลยนะครับ ถอยมาครับ ตรงนี้มี Desert Scholar ถึง3ตัวนะครับ โอ้โหแล้วเวทมันรุนแรงมากครับ นี่แหละเหตุผมที่ทำไมผมถึงอยากฆ่าไม่ตายก่อน โอเคครับ ผมต้องใช้วิธีหลอยแล้วครับ ผมจะปล่อยไปไม่ได้ครับ ถึงเทรลจะมีหุ่นที่เซ็กซี่ยังไงนะครับ แต่ว่ายังไงก็อันตรายอยู่ดีครับ เพราะฉะนั้นผมต้องฆ่าเธอก่อน แหมระเบิดซะดังเชียว โอเค ใช้ Wood Arrow ธรรมดาก็พอครับแบบตัวนี้ ดูร่องนมนั่นสิ <laughs> ดูไฟไปครับ ตรงนี้ที่มี NPC ที่สามารถอัญเชิญได้นะครับ เขาคือ เจสเตอร์โทมัสนั่นเองครับ ซึ่งเจสเตอร์โทมัสนี่ผมไม่ค่อยอยากจะอัญเชิญเท่าไหร่ครับ เพราะว่าในภายภาคหน้าเขาจะมาฆ่าเราครับ ก็ดีเหมือนกันครับ มีคนช่วยครับ ถ้ามี NPC ที่อัญเชิญที่ไหนผมก็จะลองอัญเชิญที่นั่นนะครับ ซึ่งเวทไฟของเขาก็รุนแรงพอสมควรนะครับ แล้วก็โอ้โหเป็นเวทสายชาออสซะด้วย มี NPC ให้อัญเชิญก็อัญเชิญนะครับ โอเค เรียบร้อย แล้วก็ได้หน้ากากของ Warden Grave Warden มานะครับ ซึ่งสาย ชุดของ Grave Warden รู้สึกจะเป็นชุดสายอ่อนนะครับ ที่จะให้ status แล้วเรื่องการป้องกันพวก พิษหรือว่าอะไรนี่น่าจะดีกว่า ผมโดนหลอกครับ ผมว่าถ้าจะใส่อันนั้นนะ ผมใส่อันนี้น่าจะเท่กว่านะ แต่พูดตรงๆผมชอบสไตล์อัศวินนะครับ โอเค ไปครับ ก็แค่ชอบนะ ไป เรามียาทั้งหมด4ขวดนะครับ แล้วก็มี NPC คอยช่วยอยู่ตัวนึงครับ แล้วก็ ลืมไป เพื่อการดำรงอยู่ของผมนะครับ ผมจะใส่แหวนนี้ได้นะครับ เพิ่มพลังเวท เพิ่มพลังป้องกันเวทนะครับ ซึ่งจะช่วยได้มากครับ เมื่อเจอกับบอสตัวนี้ครับ เพราะจังหวะแรกที่เราเข้ามาครับ อ้าว กำ โอ้ เป็นปกติมันน่าจะพ่นเวทใส่นี่นะ แน่นอนครับ ในที่นะครับ ก็พอจะเข้าใจกันนะครับ ว่าบอสตัวนี้แพ้ธาตุอะไร ก็คงจะแพ้ธาตุไฟอะไรครับ ถึงได้มี NPC ธาตุไฟมาช่วยครับ ถึงแม้จะทำการบุกเข้ามาอย่างนี้ แต่ว่าอุ้ยก็ต้องหลบกันหน่อยครับ โอเค สำหรับบอสตัวนี้ครับ ชื่อ Mytha the Baneful Queen นะครับ เธอเป็นราชินีของที่นี่ครับ ก็คือนางชนี <laughs> ไม่ใช่ ราชินีของพิษนะครับ โอเค เมื่อเธอมีบ่อพิษอยู่เคียงกาย เธอก็จะมีฟื้นเลือดตลอดเวลานะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมเราต้องเผากังหันลมทิ้งนะครับ เพราะไม่งั้น บ่อพิษนะครับ จะท่วมที่นี่จนล้นนะครับ แล้วก็จะติดพิษไปด้วย แล้วเธอก็ฟื้นเลือดตลอดเวลา ทำให้โอกาสที่เราจะได้ฆ่าเธอนั้นน้อยลงครับ และนั่นก็ไม่ใช่เรื่องดีสำหรับคุณ สำหรับผม และสำหรับใครหลายคนที่จะสู้กับ Mytha นะครับ โอ้ย เอ้ย บ้าเอ้ย นี่ โอเคครับ พอมี NPC ช่วยนะครับ ก็เลยง่ายเกินไปหน่อยครับ ก็ต้องขออภัยนะครับ ถ้าหากว่ามันน่าเบื่อนะครับ สำหรับใน part นี้ครับ เราก็จะเดินทาง เอ้ย ไม่ใช่ หลังจากเราจัดการ Mytha The Baneful Queen แล้วนะครับ ผมก็จะพาพวกคุณไปดูครับ สถานที่ต่อไปที่เราจะต้องไปนะครับ ซึ่งนั่นก็คือ Iron Keep นั่นเองครับ ต้องรอสักครู่นะครับ เอ้ยรีบช้ารีบช้าจังวะรีบฟรีเหรอไอ้สัตว์ รีบฟรีเลยรีบช้าใช่ไหมโอ้ไม่เกี่ยวหรอกครับบ่นไปงั้นแหละผมไม่ได้อะไรหรอก นะ โอเคเฮ้ยมันเมื่อไหร่มันจะถึงสักที เฮ้ยถึงแล้วครับ ใช่ป่าวะเอ้ยถึงแล้วถึงแล้ว ดีใจจุงเบยครับ ไปครับโอ้ แล้วเราก็มาถึง Iron Keep แล้วนะครับ สถานที่ที่เป็นตำนานนะครับ โอเค นี่ครับคือบอนไฟแรกของที่นี่ครับ โอเคครับใน part นี้ครับก็คงจะพอเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ โอ้ เฮ้ยลืม